นี่นี่ตึกเรียนเรา
สภาพนี้ก็คือไม่ใช่แปดโมงหรือเก้าโมงแต่นี่ก็คือเที่ยงเอาง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเรียนเช้าหรือเรียนบ่าย ก็รู้สึกว่านอนไม่พออยู่ดี เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยปัจจัยหลักเลยก็คือมาจากที่นอน และด้วยความที่ห้องเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะเราก็เลยแบบตัดสินใจซื้อ Cloudy Topper มาเว้ย คือที่นอนจาก Sleep Happy
ที่นอน
คือหนามากว่าน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายนอนจะลดการปวดเมื่อย
แต่ เวลา
นอนแล้วนุ่มสบายเหงื่อไม่ออก เพราะว่าท็อปเปอร์ของเขาทำมาจาก nano coil fiber สั่งซื้อที่ Shopee หรือว่า Facebook หรือว่าจะ add ไลน์ไปที่ Sleep Happy ก็ได้ จะบอกว่าส่งฟรีด้วย เวลามองไปแล้วฝนตกนี่ก็คือรู้สึกแค้นในใจส่งงานไปฝนก็ตกทุกวันเลย
ตั้งแต่
พอเรามาถึงมอแล้วอะก็คือเงียบมาก แทบจะไม่มีคนเลย มามาวันนี้ก็คือเรียนจริงๆแค่ชั่วโมงเดียว จริงๆอะอาจารย์อะสอนแค่ชั่วโมงเดียวนะ แต่ว่าโปรเจกต์ก็คือกองเท่าภูเขาวีที่ค้างไว้ยังไม่ได้ถ่ายก็มี
เอ็ม
สิ่งเดียวที่ทำให้เราคลายเครียดนั้นได้ก็คือ การเล่นเกม
คืนที่หนึ่งนะครับ
ลืมตา
หมาป่าลืมตา
อะไร
มาฆ่าคนได้หนึ่งคน
ใครฆ่ากูนะกูจะไปสาปแช่ง
ชี้เลย ใช่
เอิร์ธเพราะว่าเอิร์ธ กูใช่ไหม
ตายสิ
จริงๆแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลข
เรากำลังจะกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิป vlog อยู่ นี่นี่ตึกเรียนเรา
ก่อนจะกลับหอว่าจะหาอะไรกินกับเพื่อนก่อนก่อนกลับ นี่ก็คือเป็นร้านประจำคิดอะไรไม่ออกคิดถึงเจดาวก็คือซื้อเครปกลับไปกินด้วยถามว่าอิ่มไหมอิ่มแต่ว่าอยากกิน
ก่อนกลับ
และนี่ก็คือหมาของพี่หนูเองอีถุงเงินเห็นมันตัวแค่นี้ก็คือมันดุมากเว้ยมันพร้อมจะกัดตลอดเวลา แล้วคือกลับมาเห็นสภาพห้องตัวเองก็คือแบบอยากจะบีบคอตัวเองตะโกนลกแบบลกจนมันแบบเออมันต้องเก็บแล้วล่ะ
มันรกแบบ
ก็เลยแบบเออเก็บก็ได้ before and after ความต่างที่แตกต่าง